บันเทิงและทุกคนฝนตกหนักมาก ใจเต้นตึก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 
This area about giant clam.
How is it up there? Oh, to the top up there. สวยมาก เหนื่อยมากทุกคน เช้าวันที่สามทุกคน ฝนตกจ้า Good morning ทุกคนเช้าวันที่สามก็อย่างที่เห็นเลย ฝนตก อืม แล้ววันนี้บุ้มไป one day trip ด้วยที่หมู่เกาะอ่างทองก็ จะเป็นยังไงอะไรยังไงก็ ต้องมาลุ้นพร้อมกันนะ เดี๋ยวบุมไปทานข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปรอรถของทางทัวร์มารับที่หน้าโรงแรม See you. หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จก็ฝนหยุดตกเรียบร้อยแล้ว ทุกคนตอนนี้บูมก็มานั่งรอรถตู้ของทัวร์มารับตรงล็อบบี้โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่ง ส่วนวันนี้อ่ะคือบูมไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะพาไปที่ไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆก็คือแถวๆหมู่เกาะอ่างทองนั่นแหละ ก็บูมอาจจะไม่ได้แบบพูดเรื่องสถานที่ in detail เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ไปรอดูหน้างานเลยแล้วกัน ด้วยความที่plan เปลี่ยนกระทันหันก็เลยไม่ได้ทำการ research เลย เพราะว่าเมื่อวานก็มัวเที่ยวทั้งวันเลย ไม่เป็นไรบางอย่างเราก็ต้อง let it flow just like today. ทุกคนและตอนนี้บูมก็ถึงท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังนั่งสุนพักคอยอยู่ ส่วนใหญ่แล้วถ้าสังเกตก็จะเป็นต่างชาติทั้งนั้นที่มา one day trip ในวันนี้ด้วย คนไทยจะมีน้อยมากๆ ตื่นเต้นขอให้อากาศดีจะได้แบบเดินทางสบายๆหน่อย หวังว่าอากาศจะเป็นใจเด้อ บันเทิงและทุกคนฝนตกหนักมาก ทุกคนฝนตกหนักมาก
เราใส่ สบายสบายหลวมๆไม่ต้องไม่ต้องแน่นนะเดี๋ยวเราลงน้ำแล้วเราค่อยมาปรับนะฮะ ใช่ใช่
สนุกแหละงานนี้ ทุกคนถึงเกาะว่าวเรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีฝนอยู่เล็กน้อย ทุกคนตอนนี้บูมก็กำลังจะไป snorkeling ในน้ำ ก็ คงไม่ได้ถ่ายข้างล่างให้ดูนะ แต่ว่า เดี๋ยวเจอกัน
Today we have to try to find some giant clown. Okay? Giant clown, the big one. Giant clown. Um, shark. No shark? No have in this area. But this area about giant clam. มึงมึงเย็นมึงจะมาจับกูละพึ่ง
และนี่ก็คือรูปภาพตอนที่บูมกำลัง snorkeling อยู่ในทะเล จะบอกว่าข้างล่างสวยมาก ทุกคนเมื่อกี้บูมก็ snorkeling เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่าใต้น้ำคือดีมาก ปลาเยอะมากๆเลย สวยงามมากๆ วิวก็ดีมากๆ และนี่เองเกาะสามเส้า สถานที่ที่เราสามารถชมกับทิวทัศน์ทางธรรมชาติที่สวยงาม ขนาดวันที่ฟ้าหม่นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสถานที่นี้สวยงามมากๆจริงๆ คนตอนนี้บุ้มอยู่ที่เกาะสามเส้า ก็เขาจะมาคายักกิ้งกันที่นี่ ตอนนี้บุ้มอยู่ที่เกาะสามเส้านั่นเองทุกคน ขนาดไม่มีแดดก็ยังสวยมากๆเลย และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนที่บูมพายเรือคายักพร้อมกับฝนที่ตกลงมาปรอยๆ ก็ให้ความรู้สึกสนุกไปอีกแบบหนึ่งทุกคน
บนเกาะสามเส้าก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆหลายจุดเช่นกันทุกคน
ทุกคนตอนนี้บุ้มอยู่ที่เกาะแม่เกาะ นี่กำลังเดินขึ้นไป จะ hiking ขึ้นไปดู viewpoint ข้างบนจุดชมวิวนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสวยมากแค่ไหน
และจุดนี้เองที่เราสามารถขึ้นไปชมวิวทะเลในได้
ทางขึ้นไปทุกคน คนทางค่อนข้างชันเลย แต่ธรรมชาติดีมากชุ่มฉ่ำมากวันฝนตก นี่จุดชมวิวอีกสี่สิบเมตร ครับ ตอนนี้สภาพแต่ละคนก็เริ่มคลวนคลางกันนิดนึงแล้วทุกคน ถึงแล้วทุกคน นี่ก็คือทะเลในนั่นเองทุกคน ลากูนนะฮะ
อยากบอกว่าวิวด้านบนสวยมาก
คนตอนนี้บุมก็ลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะไปกินข้าวเที่ยง แล้วหลังจากนั้นก็จะไปชมหมู่เกาะอ่างทองทั้งหมดก็คือจะขึ้น viewpoint ซึ่งสูงที่สุดอ่ะมันประมาณห้าร้อยห้าสิบเมตร แต่ว่าบุมไม่แน่ใจว่าจะแบกสังขารขึ้นไปไหวไหม ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะไหวแค่ไหน คนตอนนี้บุมถึงแล้วที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทอง หรือว่าที่เขาเรียกว่าเกาะวัวตาหลับ ที่นี่จะเป็นที่ที่ให้เราเดินขึ้นไปชมจุดจุดชมวิว ที่มีความสูงอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเมตรนั่นเอง โอ้ my goodness โหคลื่น นี่ก็จะเป็นข้าวเที่ยงทุกคน ที่ทางทัวร์เขาจัดการไว้ให้ แล้วก็แตงโม เติมพลังก่อนที่จะไปขึ้นไปข้างบน โอเคทุกคนหลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วบุมก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะขึ้นไปชมจุดชมวิวนั่นเอง เอาละทุกคนเริ่มเลย เริ่ม ฉับฉับฉับ ระหว่างทางก็ชมธรรมชาติไปด้วยทุกคน อันนี้ทางขึ้นเขาจะเป็นเหมือนเหมือนทางธรรมชาตินะที่เขาเรียกกัน ก็คือเหมือนเป็นหินนะทุกคน ใกล้ถึงสองร้อยเมตรแล้วทุกคน หอบใช้ได้เลย ถึงจุดพักชมทิวทัศน์จุดที่สองแล้ว สองร้อยเมตรนั่นเอง โอ้ยทุกคนสวยมาก เหนื่อยมากทุกคน ไหวไหม
ไหว
ต้องสู้ตอนนี้เราถึงสามร้อยแล้วทุกคน
เพื่อรูปสวยๆ
เพื่อนรูปสวยๆใช่ไหม Hi, how are you? เหงื่อตกแล้วก็มือสั่นด้วย โห ไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย ตอนนี้คือเหงื่อแตกพลั่กเลย หน้านี่ เหงื่อไหลเป็นสายน้ำ ห้าร้อยห้าสิบเมตร you guys เธอ ใจเต้นตึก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 
ไปไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมระวังนะ
ถึงแล้วทุกคน there we go.
ไปแล้ว
How is it up there? Good. Good, right? Okay. ฉันเดินฉันลืมชมข้างๆได้ไงเนี่ยขอนั่งเลยแล้วกัน สวยมาก ทุกคนสวยมาก ทุกคนถึงแล้ว <sighs> We made it.
และตอนนี้บูมก็ถึงจุดชมวิวสูงสุดของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองจะบอกว่าด้านบนเนี่ยสวยมาก
ก็คือไม่มีเวลาให้หน้าพักเหนื่อยเลย ต้องถ่ายรูปต่อเพราะว่าคิวคนมาขึ้นมาเรื่อยๆ แต่คุ้มค่ามากเนอะ วิวสวยมากจริงๆ ทุกคนและตอนนี้บูมก็ลงมาถึงข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนขึ้นก็ลำบาก ตอนลงก็ลำบาก ก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะ ที่แบบไปได้ถึงจุดสูงสุด เอาจริงๆตอนแรกอะบูมคิดไว้ว่าบูมจะขึ้นไปแค่สองร้อยเมตรพอ แต่บูมก็ไม่รู้ยังไงอะก็คือขึ้นไปจนถึงข้างบนได้ก็ถือว่า did a great job. So probably going back to the hotel very soon. แล้วก็เดี๋ยวทำอะไรต่อมาเจอกัน ทุกคนตอนนี้บูมก็กำลังจะกลับแล้วกลับขึ้นฝั่งที่สมุย แล้วก็จะกลับโรงแรม วันนี้ก็ทั้งวันก็ไปหลายที่มากๆ โอ้คลื่น ทุกคนและตอนนี้บูมก็กลับถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบูมก็จะรีบอาบน้ำสระผม เพราะว่าโดนฝนด้วยหัว แล้วก็จะไปหาอะไรกินตอนเย็น ก็เดี๋ยวเจอกัน ทุกคนและตอนนี้บูมก็อยู่ที่ร้าน ครัวคุณหญิงเช่นเดิมมาซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคือประทับใจทั้งพนักงานด้วยแล้วก็รสชาติอาหารด้วยบวกกับวิวด้วยคือที่นี่อะชอบมากๆเลยเป็นหนึ่งในแบบ top restaurant ที่ชอบจริงๆแบบ ถ้ามาสมุยก็ต้องมาครัวคุณหญิง ได้อาหารแล้วทุกคนนี้จะเป็น กุ้งผัดกะปิสตอ ก็น้ำพริกไข่ปู ใบเหลียงผัดไข่ อืม อร่อยมาก กุ้งผัดกะปิสตอคือเด็ดมากจริงๆอ่ะทุกคนคือ อร่อยมากๆอ่ะคือปกติอ่ะบูมอ่ะไม่ได้กินสตอแต่คือเป็นเมนูที่แนะนำที่เนี่ยที่ดังมากจริงๆอะไรเงี้ยบูมเลยต้องลองสั่งมากุ้งผัดกะปิสตอ เด็ดอร่อยมากๆคือต้องลองอ่ะ น้ำพริกไข่ปู อืม happy อ่ะ
และเนื่องจากเจ้าของร้านจำได้ว่าบูมมาทานสองรอบแล้วก็เลยเสิร์ฟขนมหวานให้บูมทานแบบฟรีๆเลยทุกคน
มาแล้ว แล้วนี่ก็เป็นของหวานที่บูมสั่งแล้วเขาเอามาให้แบบฟรีๆเลยอะทุกคน คือถ้าใครจะมาสมุยนี่บูมไม่พูดร้านไหนนอกจากร้านนี้แล้วนะ คือน่ารักมากๆอะขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ Enjoy มาก ทุกคนตอนนี้บูมก็ได้กลับมาที่ห้องพักเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ไปกินข้าวมาที่ครัวคุณหญิงจะบอกว่าประทับใจมากๆเลยอย่างที่เห็นไปก็วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายที่บูมจะอยู่ที่สมุยแล้วคืนที่สามก็พรุ่งนี้บูมจะข้ามไปเกาะพะงันถ้าใครยังไม่เบื่อกันก็ติดตามชมนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็อีกอย่างหนึ่งที่บูมอยากพูดถึงเหมือนกันก็คือประสบการณ์การได้มาเที่ยวคนเดียวครั้งแรกที่สมุยในครั้งนี้ก็ตลอดเวลาสามวันนี้บูมรู้สึกสนุกมากๆเลยถึงแม้ว่าจะมาคนเดียวก็ตามมันก็เป็นอะไรที่แบบ
มันก็ท้าทายเหมือนกัน แต่มันก็สนุกมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ย ถ้าใครกำลังคิดว่าอยากจะไปเที่ยวไหนคนเดียว ก็อยากจะบอกว่าก็ไปเลย ก็ไม่ต้องกลัวอะไร คือถ้าเรากลัวเราก็พยายามว่าวางแพลนดีๆ ดูเยอะๆ ว่า research เยอะๆ ว่าเฮ้ยที่นั่นเขามีอะไรบ้าง แล้วเราจะอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยได้มาก ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วก็ we'll see you again, bye.